นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ แล้วก็ คงเป็นวันที่ ประชาชนนะครับ ในส่วนของประสบนิกรนะครับปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของการ
สุดยอดมากเลยครับผม มาเที่ยวกันนะครับ ตลาดน้ำของน่าทานมากเลยครับ ผลไม้ก็สดด้วยนะ ผลไม้สดมาก ครับมีส้มโอมี
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีนะครับผมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อค้าพาตะลุยเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้วันหยุดวันพ่อแห่งชาตินะครับเรามีโอกาสนะครับผม มาเที่ยวที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ตรงนี้ไม่เคยมาเลยนะครับผมไม่เคยมาเลยแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนเดินเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับเดินเข้ามาเริ่มแรกเลยเราก็จะเจอเกี่ยวกับพวกตลาดต้นไม้ต่างๆนะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม นะครับเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตลาดตรงนี้นะครับคือจริงๆจะบอกว่าตรงนี้เป็นตลาดน้ำนะครับผมคนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไงเราเข้าไปดูกันนะครับผม เดินเข้ามานะครับตลาดก็จะมีจุดคัดกรองโควิดนะครับซึ่งตอนนี้กลับมาระบาดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมทุกคน นะครับโอ้โห ปลาดุก <laughs> ผลไม้ นะพาเดินดูนะครับคนก็มาจับจ่าย ซื้อสินค้าผลไม้กันนะครับผมเดินกินเดินช็อปกันไปนะครับผม สำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับก็ลอง แวะมาดูมาชมกันนะครับผมทุกคนนะครับ ตลาดน่าเที่ยวอยู่นะครับของกินมากมายนะทุกคนนะครับ นี่พาเดินเที่ยวกันนะครับ กับข้าวผลไม้ขนมนะครับผม ข้าวโพดพันธุ์อะไรเนี่ยน่ากินมาก20 บาท เป็นไงโอ๊ตมาบ่อยไหมตรงนี้เคยมาไหม
เคยมาทีเดียว
ฮะ
เคยมาทีเดียว
นี่เพิ่งเคยมาหรือว่ายังไง
มาทีเดียวพี่
นี่เหรอ
ครับ
นี่ตลาดน้ำนะตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับอยู่ตรงสำนักงานเขตตลิ่งชันเลย ครับเดินเข้ามาดูหุย พี่เจอปลาหมึกว่ะโอ๊ต
จัดเลยครับ
ดูดิ จัดเลยไหม
แล้วแต่พี่
<laughs> โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ
มันมีข้อความส่งมา
ปลาหมึกตัวใหญ่มาก มีสแกนจ่ายกันด้วยนะครับผมที่นี่ไม่ธรรมดา ขนมเบื้องเฮ้ยขนมเบื้องเอาไหม ขนมเบื้องหวานแม่เปียก ตลาดน้ำตลิ่งชัน อุ้ยน่ากินมาก
น้องบอกว่ากฟผมีเข้าคนละครึ่ง ที่นี่ไม่ได้เข้า
ครับเดี๋ยวเราแวะกลับมาซื้อนะครับผม
ไม่เป็นว่างั้น
เดี๋ยวพาเดินดูรอบตลาด มีน้ำพริกด้วยโอ๊ตเนี่ยน้ำพริกซื้อไปฝากแม่ไหม นะ ของหวาน <laughs> ซื้อของหวานไปฝากแม่ เต้าหู้ทอด นะครับมีผักปลอดสารพิษด้วยนะครับ ขอทุกคนเดินดูก่อนนะครับผมใครอยากมาเที่ยวก็มาไม่ยากนะครับผมสำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับ ตรงนี้มาเที่ยวกันนะครับ อุดหนุนกันนะครับไทยช่วยไทยนะครับผม ตอนนี้เศรษฐกิจแย่นะครับแถมโควิดก็กลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเพราะคนคนเดียวนะครับ ที่ไม่มีความรับผิดชอบนะครับผม ดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลวงปู่ฤาษีตาไฟ นี่เป็นอาหารปลานะครับผมทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าขนมปังซื้อกินนะนี่เป็นอาหารปลานะครับ ให้ปลา โอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยอ่ะเนี่ย โอ้โห ธรรมชาติมากครับทุกคนนะครับดูดิ อันนี้เป็นสะพานรถไฟใช่ปะ อันนี้มีดูดวงกันด้วยนะครับผมโอ๊ตไปไหนโอ๊ต ฮะ
ถ่ายรูปพี่
ถ่ายรูปเหรอ ตรงนี้เป็นทางรถไฟใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห บรรยากาศสุดๆเลยว่ะโอ๊ต เฮ้ย มันสุดยอดว่ะโอ๊ต <laughs> โอ้โห แนวว่ะโอ๊ตแนวว่ะโอ๊ต เฮ้ยสุดยอดว่ะ น่าเที่ยวครับทุกคนน่าเที่ยวครับบรรยากาศแบบ โอ้ยดีมากเลย สุดยอดมากเลยครับผม มาเที่ยวกันนะครับตลาดน้ำ ตลิ่งชันนะครับอยู่ตรงสำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับผมเป็นตลาดนัดที่แบบว่า มีสินค้าพวกอาหารของกินนะครับแล้วก็ผลไม้นะครับตรงข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปดูอีกทีนึงนะครับผมสุดยอดมากเลยนะครับน่าเที่ยวแล้วก็แวะมาถ่ายรูปตรงสะพานรถไฟนะครับแต่ว่าดูหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ระมัดระวังนะครับผมตรงนี้อันตรายนะครับผมทุกคนนะครับแต่ว่า ตอนที่เรามาถ่ายกันเนี่ยเราดูซ้ายดูขวาอย่างดีแล้วไม่มีนะครับผมรถไฟนะครับเชิญชวนนะครับทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับผมสุดยอดมากนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันเนาะ เป็นไงเยี่ยมไหม
เยี่ยมพี่
<laughs> เดินดูดิเดินให้พี่ดูดิ เฮ้ยดูรถไฟด้วยนะเว้ย <laughs> เฮ้ยต้องยืนตรงนั้นนะ เฮ้ยหันหน้ามาหน่อย <laughs> สุดยอดสุดยอดครับผม ไปเราอันตรายนะครับมันอันตรายนะครับผมเตือนนะครับผมทุกคนนะครับ โอ้เราเดินเข้าไปดูตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ขึ้นฝั่งโน้นปะ ป่าทุกคนเดินดูนะครับผมตลาดน้ำตลิ่งชันน่าเดินน่าเที่ยวนะครับแล้วก็ ที่เนี่ยจะมีบริการเรือด้วยนะครับ ขายลอดช่อง ยังหาชมบรรยากาศแบบ เดิมๆนะครับ บรรยากาศพื้นบ้านเราได้นะครับผมที่นี่นะครับเนี่ยยังมีการค้าขายบนเรืออยู่นะครับ ครับ ถ่ายรูปให้หน่อย ไปไหนกัน เดี๋ยวเดินไป
คงเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ แล้วก็ คงเป็นวันที่ ขอขอบคุณนะครับในส่วนของพระสงฆ์นิกรนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของการได้รำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพ่อในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็คงเป็นช่วง
ครับมีเรือพาทัวร์เที่ยวนะครับผมเนี่ยครับ ตามริมคลองไหว้พระนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้นะครับผม มาเรา อาหารน่าทานนะครับที่นี่ทุกคนครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือปลาเผานะครับทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยพาเดินดูบรรยากาศนะครับผมทุกคนนะครับ เดินเที่ยวเดินชมกันนะครับ <coughs> ใครที่สนใจก็มานะครับในกรุงเทพไม่ไกลครับผมทุกคนนะครับ ขึ้นมาตรงนี้
ได้มา
<coughs> นะครับก็จะมีพวกอาหารลูกชิ้น ครับยำ
ตลาดน้ำตลิ่งชันนี้มีการบุญ คณะเจ้า
ไม่กินอ่ะ
คุณประกอบของคุณปุ๊ และคณะกรรมการ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับเดินขึ้นมาเนี้ยเราก็จะเจอเหมือน
ทุกท่านเลยที่มาร่วมกัน
ลักษณะเป็นเรือนไทยนะครับก็จะ
อาสา
มีดนตรีไทยเล่นให้ฟังกันนะครับผมทุกคนนะครับ
ช่วยตลาดน้ำตลิ่งชันให้เจริญก้าวหน้าพ่อค้าแม่ค้าผู้ใจดีผู้ใจงาม
นี่ ตรงนี้
ผู้ใจบุญ ใจประเสริฐเมื่อวานนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ
อันนี้ตะเข้ฮะ ดนตรีไทยครับ
เป็นวันชาติไทยพ่อแห่งชาติเป็นวัน
นับวันที่จะหาดูยากแล้วนะครับผมทุกคนนะครับ
คล้ายวันพระบรมราชสมภพ
โอ้โห
องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะ บรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระบรม เรียกว่า เป็นพระราชการที่9ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
โอเคมีอะไรอีกไหม
ดังนั้นเราท่านทั้งหลายก็มีโอกาสได้มาเมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์นะวันนี้วันอาทิตย์
มันก็อยู่ประมาณนี้นะตลาดก็ ถือว่าน่าชมนะครับน่าชมน่าเที่ยวนะครับผมทุกคนนะครับ
แต่ว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติเมื่อวานนี้วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่9ผู้ทรงพระคุณ
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็
อันประเสริฐ เมื่อวานนี้ก็ผ่านไป วันนี้ก็มาที่ตลาดน้ำตลิ่งชันก็มีพี่น้อง
อย่าลืมครับผมตลาดน้ำตลิ่งชันอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับผม
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้อนรับ
เดินทางสะดวกสบายนะครับผม
นักท่องเที่ยว
นะครับแล้วก็
มาจากทั่วโลกเลย
สำหรับใครที่อยากมานะครับก็ตาม Google Map ก็มีนะครับผม
มาเที่ยวที่
หรือง่ายๆเสิร์ชสำนักงานตลิ่งชันขึ้นมาเลยนะครับ
เรียกว่าเป็นน้ำตลิ่งชัน
น่าทานมาก
มาภาพของวัดบุญประเสริฐวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพธิ์ท่าเตียนก็ออกมาพูดในเวลาเล็กน้อย
ไปเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพ่อค้าพาตะลุยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
A day to fix me. Crossing the line.
มีอะไรฝากถึงแฟนคลับเราไหมน้องโอ๊ต
กดไลค์กด Subscribe ก็พอแล้วครับผม
อ๋อกด Subscribe ให้เราก็ดีใจแล้วนะ
ครับ
โอเค
No strangers
ถ้าจะ
never ending. It's
ผู้นำทุกคน
something I can't forget.
แบบพวก
ของน่าทานมากเลยครับ ผลไม้ก็สดด้วยนะ
Keep on forgiving.
ครับมีส้มโอมีส้มโอมีขนุนนะครับผม เจ้าของสวนมาเองด้วย สุดยอดสุดยอดครับ โอเควันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
To breathe.
ไอ้อย่างเนี้ยปลูกได้อีกอันนี้
I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know. It's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest. But you
สวัสดีนะครับ มาอีกแล้ววันนี้ออเดอร์ใหญ่นะครับ ปังๆอย่างนี้เลยนะครับ มูลไส้เดือนนะครับผมของดีนะครับ ของดีบอกเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าใครชอบชีวิตแบบออร์แกนิก หรือว่าแบบรักสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ห่างไกลพวกสารเคมีนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมแล้วจะติดใจนะครับผมอย่าลืมนะครับ ใครสนใจนะครับผมสั่งซื้อหรือว่า inbox มาโดยตรงนะครับ ถ้าเบอร์โทรศัพท์ก็ 064 969 2500 นะครับ สั่งเลยนะครับผมอย่าช้านะครับผมของมีไม่เยอะนะครับ
Am I
ยอด
complicitly betrayed?
ออเดอร์ ปังมาก 3 วันส่งนะครับ
My heart,
3 วันส่ง 3 วันส่งนะครับ ของแทบจะไม่มีขายเลยนะ
my love,
เนี่ยตลาดแย่งกันมากเลยตอนนี้
my life,
ครับต้องจองครับ ถ้าไม่มีฟาร์มตัวเองเนี่ย
the price.
หายากบอกเลยลำบากนะครับผม
It's hard
สุดยอดครับผม
to fight, to fight. Goodbye.